ลองจินตนาการตามผมนะครับ ในวันที่แสนปกติธรรมดาเหมือนกับทุกๆวัน คุณพบว่ามีกล่องพัสดุปริศนาวางอยู่ที่หน้าประตูบ้าน มันไม่มีทั้งชื่อผู้ส่งและไม่มีชื่อผู้รับ แต่ด้วยความสงสัยคุณได้หยิบมันขึ้นมา ทันทีที่คุณเปิดมันออกมาเพียงแค่เสี้ยววินาทีถัดไปเท่านั้น กล่องใบนั้นไม่ใช่พัสดุธรรมดา แต่มันคือระเบิดที่ถูกประกอบขึ้นด้วยมือของชายคนหนึ่ง ชายผู้ที่ FBI ใช้เวลาตามล่าเกือบ 20 ปี ทั่วโลกขนานนามเขาว่า Unabomber นี่คือหนึ่งในคดีฆาตกรรมและการก่อการร้ายที่ยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์อเมริกา เรื่องราวของชายอัจฉริยะที่หันหลังให้สังคม แล้วเลือกเดินเส้นทางแห่งความรุนแรง เพื่อบอกโลกถึงความเกลียดชังที่เขามีต่อเทคโนโลยีและอุตสาหกรรม วันนี้ผมจะพาคุณไปรู้จักเรื่องราวของเขา เท็ด คาชินสกี้ หรือที่เรารู้จักกันดีในชื่อ Unabomber เพื่อจะเข้าใจ Unabomber เราต้องย้อนกลับไปที่ชีวิตของธีโอดอร์ จอห์น คาชินสกี้ หรือเท็ด เท็ดเกิดในปี 1942 ที่เมืองชิคาโก เขาเป็นเด็กที่ฉลาดเกินวัย ขนาดที่ว่าตอนเพื่อนๆเล่นวิ่งไล่จับกัน เท็ดกลับนั่งอ่านหนังสือคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์อย่างเอาจริงเอาจัง ครอบครัวเล่าว่า เท็ดเป็นเด็กที่เงียบ ขี้อาย และไม่ค่อยมีเพื่อนสนิท ในช่วงวัยเด็กของเขา เขาต้องเผชิญกับโรคผิวหนังอย่างรุนแรง ต้องนอนโรงพยาบาลเป็นเดือนๆ โดยที่ไม่ได้รับการกอดหรือสัมผัสจากพ่อและแม่เลย เรื่องนี้ทำให้เขาเติบโตขึ้นมาพร้อมกับความรู้สึกโดดเดี่ยว แต่ความอัจฉริยะของเขาก็โดดเด่นเกินใคร เท็ดสอบข้ามชั้นเรียนได้ถึง2ครั้ง และสอบเข้า Harvard University ได้ตั้งแต่เพียงอายุ 16 ปี ฟังดูเหมือนความฝันใช่ไหมครับ แต่สำหรับเท็ดมันคือจุดเริ่มต้นของฝันร้าย จากข้อมูลที่รวบรวมมาได้ ที่ฮาร์วาร์ด เท็ดได้เข้าร่วมโครงการทดลองลับด้านจิตวิทยา ที่นักวิจัยใช้การสอบสวน กดดัน ดูถูก และบั่นทอนศักดิ์ศรีของนักศึกษาเพื่อวัดผลกระทบทางอารมณ์ การทดลองนี้กินเวลานานถึง 3 ปีเต็ม หลายคนเชื่อว่า นี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้เท็ดเริ่มเกลียดชังโลก เกลียดชังระบบ และสูญเสียศรัทธาในสังคมมนุษย์ หลังเรียนจบ เขากลายเป็นอาจารย์สอนคณิตศาสตร์ที่ University of California Berkeley และมีแววว่าจะเป็นนักวิชาการชื่อดัง แต่เพียง 2 ปีเท่านั้น เท็ดก็ลาออกอย่างกระทันหัน และหายไปจากวงการวิชาการโดยไม่บอกเหตุผลใดๆ เขาเลือกที่จะทิ้งทุกอย่าง แล้วไปใช้ชีวิตแบบสันโดษในป่าลึกของรัฐมอนทานา อาศัยอยู่ในกระท่อมไม้เล็กๆ ไม่มีไฟฟ้า ไม่มีน้ำประปา ใช้ชีวิตแบบดั้งเดิมทั้งหมด แต่เบื้องหลังความเรียบง่ายนั้น เขากำลังวางแผนบางอย่าง แผนที่จะสั่นสะเทือนทั้งประเทศอเมริกา และในวันที่ 25 พฤษภาคม ปี 1978 มหาวิทยาลัยนอร์ทเวสเทิร์นอิลลินอยส์ เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยที่ชื่อเทอร์รี่ เมเกอร์ กำลังตรวจสอบพัสดุที่ส่งถึงศาสตราจารย์ด้านวิศวกรรมคนหนึ่ง แต่สิ่งที่น่าแปลกก็คือ พัสดุถูกส่งมาจากตัวศาสตราจารย์เอง ซึ่งมันไม่มีทางเป็นไปได้เลย เมเกอร์ตัดสินใจเปิดกล่องใบนั้น และทันทีที่เขาเปิดมันออก เสียงระเบิดก็ดังขึ้น โชคดีที่แรงระเบิดไม่รุนแรงมากนัก เขาบาดเจ็บเพียงเล็กน้อย แต่เหตุการณ์นี้ก็ทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเกิดความสงสัย ว่ามีใครบางคนกำลังเล่นเกมที่อันตรายนี้อยู่หรือเปล่า ในตอนแรก ตำรวจยังคงคิดว่า มันอาจจะเป็นฝีมือของนักศึกษาที่อยากแกล้งอาจารย์ หรือใครบางคนที่อยากสร้างความวุ่นวาย แต่ไม่มีใครรู้เลยว่า นี่คือจุดเริ่มต้นของการไล่ล่าฆาตกรต่อเนื่องที่ยาวนานที่สุดคดีหนึ่งในประวัติศาสตร์ หลังจากเหตุการณ์ระเบิดครั้งแรกที่นอร์ทเวสเทิร์นผ่านไปเพียงไม่ถึงปี เท็ดก็ได้ยกระดับการโจมตีของเขาให้รุนแรงขึ้น ในวันที่ 15 พฤศจิกายน ปี 1979 เที่ยวบินอเมริกันแอร์ไลน์ flight ที่ 444 กำลังจะบินจากชิคาโกไปยังกรุงวอชิงตันดีซี บนเครื่องบินมีผู้โดยสารเกือบ 80 คน ทุกคนไม่รู้เลยว่า ข้างใต้พวกเขามีกล่องเล็กๆซ่อนอยู่ มันซ่อนอยู่ในห้องเก็บสัมภาระ และมันคือระเบิดที่เท็ดได้ส่งขึ้นเครื่อง แต่มันช่างโชคดีเหลือเกิน ที่ระเบิดขัดข้องมันไม่ทำงานอย่างที่เท็ดตั้งใจ แต่กลไกบางส่วนก็ปล่อยควันพิษออกมาเต็มห้องเก็บของด้านล่าง ทำให้ควันลอยเข้ามาในห้องผู้โดยสาร ผู้โดยสารหลายสิบคนเริ่มไอ หายใจไม่ออก นักบินจำเป็นต้องนำเครื่องลงฉุกเฉินที่ดัลลัสแอร์พอร์ต เหตุการณ์นี้กลายเป็นสัญญาณเตือนครั้งใหญ่ FBI รู้ได้ทันทีเลยว่า นี่ไม่ใช่การล้อเล่นอีกต่อไป และเป้าหมายก็ไม่ใช่บุคคลใดบุคคลหนึ่ง แต่คือชีวิตของผู้บริสุทธิ์จำนวนมาก หลังจากนั้น FBI ก็ได้ตั้งทีมเฉพาะกิจขึ้น และได้ตั้งชื่อรหัสปฏิบัติการไล่ล่าผู้ร้ายลึกลับคนนี้ว่า Unabomb ซึ่งย่อมาจาก University and Airline Bomber มือระเบิดที่โจมตีมหาวิทยาลัยและสายการบิน และจากรหัสปฏิบัติการนี้เอง โลกจึงได้รู้จักชื่อที่สั่นสะเทือน Unabomber หลังจากความล้มเหลวบนเครื่องบิน เท็ดกลับมาใช้ยุทธวิธีที่เขาคุ้นเคยมากกว่า นั่นคือการส่งพัสดุระเบิดไปยังบุคคลที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาและเทคโนโลยี และในปี 1980 เขาส่งพัสดุระเบิดไปให้เพอร์ซี่ วูด ประธานบริษัท United Airlines ซึ่งในเวลานั้นเป็นผู้สนับสนุนงานวิจัยด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เมื่อเพอร์ซี่เปิดกล่องนั้นออกมา เขาคิดว่ามันคือหนังสือที่มีคนส่งมาให้ แต่ภายในกลับเป็นกับดักสังหารที่ทำให้เขาบาดเจ็บอย่างสาหัส จากนั้นในปี 1981 และปี 1982 มีเหตุการณ์ระเบิดตามมหาวิทยาลัยเบิร์กลีย์มันเกิดขึ้นบ่อยครั้ง เหยื่อคืออาจารย์และนักวิจัยที่ทำงานเกี่ยวข้องกับคอมพิวเตอร์และวิศวกรรมศาสตร์ แต่ละพัสดุที่เท็ดประดิษฐ์นั้นมันเริ่มซับซ้อนมากขึ้นเรื่อยๆ เขาใส่สัญลักษณ์เฉพาะตัวลงไป เช่นตัวอักษรมาสลักอยู่บนชิ้นส่วนระเบิด บางครั้งก็เป็นแค่เศษไม้เล็กๆที่ถูกตัดแต่งอย่างปราณีต ซึ่งต่อมาจะกลายเป็นลายเซ็นของ Unabomber เจ้าหน้าที่ FBI เริ่มสังเกตเห็นว่า เป้าหมายของเขาไม่ใช่การฆ่าเพื่อความสะใจ แต่มันคือการส่งสาร สารที่ว่ามันคือความเกลียดชังต่อโลกวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ที่เท็ดมองว่ามันกำลังทำลายธรรมชาติและความเป็นมนุษย์ของเรา วันเวลาค่อยๆผ่านไป จากระเบิดเล็กๆที่ทำให้แค่คนบาดเจ็บเพียงเล็กน้อย เท็ดได้พัฒนาทักษะของเขามากขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งในปี 1985 เขาก็ข้ามเส้นสำคัญที่สุดในชีวิตของเขา วันนั้น ฮิวสกัตตัน เจ้าของร้านขายคอมพิวเตอร์ในซาคราเมนโต ในขณะที่เขากำลังเดินไปที่ลานจอดรถข้างๆร้าน เขาได้เหลือบไปเห็นกล่องไม้เล็กๆวางอยู่ มันดูเหมือนจะถูกวางทิ้งเอาไว้ แต่ด้วยความสงสัย ฮิวได้ก้มลงเปิดมัน และเพียงเสี้ยววินาทีต่อมา เสียงระเบิดที่ดังสนั่นขึ้น แรงระเบิดได้ฉีกกระชากร่างของเขาเสียชีวิตไปในทันที และนี่คือเหยื่อรายแรกที่เสียชีวิตจากฝีมือของ Unabomber การตายของฮักสกัตตันทำให้ FBI ตระหนักว่าคนที่พวกเขากำลังตามล่าอยู่นี้ มันไม่ใช่มือสมัครเล่นอีกต่อไปแล้ว แต่มันคือมือระเบิด มือระเบิดที่เต็มด้วยความมุ่งมั่นและความแค้นอย่างฝังลึก และจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ Unabomber เขาไม่ได้เป็นแค่นักเล่นแผลงๆหรือมือระเบิดสมัครเล่นอีกต่อไปแล้ว แต่เขาคือฆาตกรต่อเนื่องที่พร้อมจะเอาชีวิตใครก็ตาม ที่เขาเห็นว่าเป็นตัวแทนของโลกเทคโนโลยีที่เขาเกลียดชัง จากนั้นในปี 1987 การโจมตีครั้งใหม่ของ Unabomber ก็ได้เกิดขึ้นณเมืองซอลต์เลกซิตี้ยูทาห์เหยื่อคือแกรี่ไรท์ชายวัย 30 ปี เจ้าของร้านคอมพิวเตอร์เล็กๆแห่งหนึ่ง วันนั้นแกรี่สังเกตเห็นกล่องไม้ขนาดเล็กที่ถูกวางทิ้งไว้ใกล้ๆ มันถูกวางทิ้งไว้ที่ลานจอดรถของร้าน มันดูไม่ต่างจากเศษขยะทั่วไปที่ใครสักคนเอามาทิ้งไว้ แต่ในทันทีที่เขาก้มลงและพยายามเปิดมันออกมา อนุภาคของระเบิดนั้นรุนแรงมาก แรงระเบิดอัดเข้าเต็มๆกับตัวของแกรี่ เศษโลหะและตะปูที่ซ่อนอยู่ข้างใน มันเจาะทะลุเข้าไปที่มือและแขนของเขา มันเข้าไปทำลายเส้นประสาทไปเกือบหมด เขารอดชีวิต แต่ร่างกายก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป หลังจากนั้น Unabomber ก็หายไปจากการปรากฏตัวนานถึง 6 ปีเต็ม เจ้าหน้าที่ FBI หลายคนคิดว่าเขาอาจจะตายไปแล้ว หรืออาจจะเลิกไปเอง แต่พวกเขาคิดผิด ในปี 1993 เขากลับมา และครั้งนี้เขามุ่งเป้าไปที่บุคคลที่มีชื่อเสียงระดับประเทศ ในเดือนมิถุนายน ชาว ศาสตราจารย์ด้านพันธุศาสตร์จาก University of California เขาได้รับพัสดุส่งตรงถึงบ้าน มันถูกห่ออย่างดีเหมือนหนังสือวิชาการทั่วไป แต่ทันทีที่เขาเปิดมันออก พัสดุห่อนั้นก็ระเบิดขึ้น เสียงดังสนั่นในห้องทำงาน มันทำให้เพื่อนบ้านต้องโทรเรียกตำรวจ ชาวได้รับบาดเจ็บสาหัส นิ้วมือหลายข้างของเขาถูกทำลาย กรามแตก และหูหนวกข้างหนึ่งไปตลอดชีวิต เพียงแค่1วันถัดมา เดวิด ศาสตราจารย์คอมพิวเตอร์ชื่อดังจาก Yale University เขาก็ได้รับพัสดุปริศนาเหมือนกัน เดวิดเป็นอัจฉริยะด้านคอมพิวเตอร์ เขามีผลงานระดับโลก และเป็นหนึ่งในคนที่ผลักดันวงการเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ แต่ในวันนั้น เขาเปิดพัสดุและเจอสิ่งที่ไม่ต่างจากฝันร้าย แรงระเบิดฉีกนิ้วมือและทำลายดวงตา ใบหน้าของเขามีบาดแผลลึก ร่างกายเต็มไปด้วยเศษโลหะ แม้ว่าเขาจะรอดชีวิตมาได้ แต่เขาก็ต้องใช้เวลาหลายปีในการรักษาและฟื้นฟู เหตุการณ์สองครั้งติดกัน มันเริ่มทำให้คนทั่วอเมริกาตื่นตระหนก ทุกคนที่เกี่ยวข้องกับงานวิชาการ โดยเฉพาะด้านวิทยาศาสตร์และคอมพิวเตอร์ พวกเขาเริ่มหวาดกลัวพัสดุที่ส่งมาถึงบ้าน ไม่มีใครมั่นใจได้เลยว่า กล่องที่วางอยู่หน้าประตูบ้าน มันจะเป็นเพียงจดหมายธรรมดา หรือมันคือระเบิดมรณะที่ถูกส่งมาจาก Unabomber หลังจากเหตุการณ์ในปี 1993 สังคมเริ่มตระหนักว่า Unabomber ไม่ใช่แค่นักก่อการร้ายทั่วไป แต่เป็นคนที่มีเป้าหมายอย่างชัดเจน และในปี 1995 เขาก็ตัดสินใจเปิดเผยตัวตนทางอุดมการณ์ เท็ดส่งจดหมายไปยังนิวยอร์กไทม์และวอชิงตันโพสต์พร้อมข้อความที่น่าตกใจ ในจดหมายดังกล่าว เขาได้ระบุว่า หากสื่อมวลชนยอมตีพิมพ์บทความที่มีความยาวมากกว่า 35,000 คำของเขา เขาจะหยุดโจมตีทันที บทความนั้นมีชื่อว่า Industrial Society and its Future หรือแถลงการณ์ของ Unabomber ในบทความที่ชื่อว่า Manifesto นี้ เท็ดได้อธิบายว่า เขาเชื่อว่าอุตสาหกรรมและเทคโนโลยีสมัยใหม่ มันกำลังทำลายโลก ทำลายสิ่งแวดล้อม และพรากเสรีภาพที่แท้จริงไปจากมนุษย์ เขาโจมตีบุคคลที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมคอมพิวเตอร์ และพันธุวิศวกรรม โดยบอกว่ามันคือหายนะที่ทำให้มนุษย์กลายเป็นทาส มนุษย์ไม่ได้เลือกชีวิตของตนเองอีกต่อไป แต่ถูกเครื่องจักรและโครงสร้างอุตสาหกรรมกำหนดชะตา นี่คือเหตุผลที่เขาเลือกโจมตีคนที่อยู่แนวหน้าของเทคโนโลยีดังกล่าวนี้ และนี่คือเนื้อหาของคำแถลงการณ์บางส่วนใน Manifesto ของเท็ดหรือ Unabomber ส่วนต้นของแถลงการณ์เท็ดได้อธิบายว่า การปฏิวัติอุตสาหกรรมและผลพวงของมัน ได้กลายเป็นหายนะสำหรับมนุษยชาติ แม้มันจะยืดอายุขัยของผู้คนในประเทศที่เรียกตัวเองว่าพัฒนาแล้ว แต่มันกลับทำให้สังคมไร้เสถียรภาพ ชีวิตขาดความหมาย มนุษย์ถูกกดขี่ด้วยความอัปยศ ต้องทนทุกข์ทรมานทางจิตใจอย่างรุนแรง พร้อมกับสร้างความเสียหายอย่างร้ายแรงต่อธรรมชาติของโลก ส่วนที่ 2 การวิจารณ์เทคโนโลยีและระบบสังคม การพัฒนาเทคโนโลยีอย่างต่อเนื่องจะยิ่งทำให้สถานการณ์เลวร้ายมากขึ้น มันจะทำให้มนุษย์ต้องเผชิญกับความอัปยศและความเจ็บปวดจากธรรมชาติมากยิ่งขึ้น สังคมจะปั่นป่วนมากกว่าเดิม ความทุกข์ทางจิตใจจะขยายวงกว้าง และแม้แต่ประเทศที่พัฒนาแล้ว ก็อาจจะต้องเผชิญกับความทุกข์ทางกายมากขึ้นเรื่อยๆ ส่วนที่ 3 คำเตือนต่ออนาคตของมนุษยชาติ หากระบบนี้ยังคงดำรงอยู่ต่อไป มันจะค่อยๆพัฒนาไปจนสามารถควบคุมพฤติกรรมและความคิดของมนุษย์ได้ทั้งหมด และผู้ที่เชื่อว่าเทคโนโลยีกำลังทำให้ชีวิตดีขึ้น เราขอถามว่า ชีวิตเช่นนั้นจะมีค่าอะไร หากทุกการกระทำของมนุษย์ถูกสั่งโดยเครื่องจักร และนี่คือส่วนหนึ่งของคำแถลงการณ์ของเท็ดที่ส่งต่อถึงคนทั้งโลก คำแถลงการณ์ใน Manifesto ทำให้รัฐบาลอเมริกาอยู่ในสภาวะกลืนไม่เข้าคายไม่ออก เพราะหากไม่ตีพิมพ์ ก็อาจมีผู้บริสุทธิ์บาดเจ็บและล้มตายเพิ่มขึ้น แต่หากตีพิมพ์ นั่นก็เท่ากับว่า พวกเขายอมทำตามข้อเรียกร้องของผู้ก่อการร้าย สุดท้าย ภายใต้แรงกดดันและเพื่อปกป้องชีวิตผู้คน วอชิงตันโพสต์ตัดสินใจตีพิมพ์ Manifesto ฉบับเต็มในเดือนกันยายนของปี 1995 และนี่เองมันคือการเปิดโปงความคิดของเท็ด คาชินสกี้สู่สายตาคนทั้งโลก หลัง Manifesto ถูกเผยแพร่ นักวิชาการและนักข่าวหลายคนพากันถกเถียง บางคนบอกว่ามันเต็มไปด้วยตรรกะบิดเบือน บางคนบอกว่ามันสะท้อนความจริงของโลกสมัยใหม่ แต่สำหรับคนคนหนึ่ง มันไม่ใช่แค่บทความทั่วไป แต่มันคือสัญญาณ สัญญาณจากพี่ชายของเขาเอง ชายคนนั้นคือเดวิด คาชินสกี้ น้องชายแท้ๆของเท็ด เมื่อเดวิดอ่าน Manifesto เขารู้สึกสะดุ้ง เพราะภาษาที่ใช้และสำนวนที่เฉียบขาด รวมไปถึงวิธีเรียงประโยคต่างๆ มันช่างเหมือนกับจดหมายที่เท็ดพี่ชายของเขาเขียนหาเขาอยู่เสมอ เดวิดและภรรยาเริ่มนำจดหมายเก่าๆของเท็ดออกมาอ่าน พวกเขาเทียบมันทีละบรรทัด ทีละประโยค และสิ่งที่พวกเขาพบคือ ความคล้ายคลึงในเนื้อหาของจดหมายที่มันช่างเหมือนกันอย่างน่าตกใจ ตอนนั้นเองที่ความสงสัยกลายเป็นความหวาดกลัว พี่ชายที่ตัดขาดจากโลก และไปใช้ชีวิตสันโดษในกระท่อมกลางป่ามอนทานา อาจจะไม่ใช่แค่คนที่แปลก แต่คือฆาตกรที่ FBI กำลังตามล่ามานานกว่า 17 ปี เดวิดต้องเผชิญกับการตัดสินใจที่ยากที่สุดในชีวิต เขาจะเลือกปกป้องครอบครัว หรือปกป้องชีวิตของผู้บริสุทธิ์ แต่สุดท้าย เดวิด คาชินสกี้ก็ตัดสินใจส่งหลักฐานให้ FBI ไม่นานทีมวิเคราะห์ภาษาก็เริ่มทำงานทันที พวกเขานำ Manifesto ไปเปรียบเทียบกับจดหมายเก่าๆที่เท็ดเคยส่งให้กับน้องชาย และสิ่งที่เจอมันแทบจะเป็นการยืนยันตัวตนโดยไม่ต้องมี DNA หรือรอยนิ้วมือเลย ไม่ว่าจะเป็นสำนวนการใช้คำหรือโครงสร้างประโยคต่างๆ มันช่างเหมือนกันเป็นอย่างมาก มันเหมือนกับจดหมายที่เท็ดเขียนถึงน้องชายของเขาที่ผ่านๆมา เพียงเท่านี้ มันก็เป็นหลักฐานชั้นดีที่ทำให้ FBI เริ่มจุดประกายความสงสัยที่เกี่ยวกับคนร้าย ว่าชายคนที่เขียน Manifesto และจดหมายเก่าๆที่ส่งถึงเดวิด คนคนนั้นต้องเป็นเท็ดอย่างไม่ต้องสงสัย แต่การจะจับกุมเท็ดมันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะ FBI ไม่มีหลักฐานทางกายภาพที่ผูกเขากับการวางระเบิดโดยตรง และเท็ดเองก็อาศัยอยู่ในกระท่อมเล็กๆกลางป่ามอนทานาที่ห่างไกลความเจริญ พื้นที่นั้นถูกห้อมล้อมไปด้วยภูเขาและป่า มันอาจจะเต็มไปด้วยกับดักหรือระเบิดที่เท็ดเตรียมไว้ต้อนรับพวกเขาอยู่ก็เป็นได้ ถ้าพลาดเพียงก้าวเดียว FBI อาจกลายเป็นเหยื่อของเท็ดซะเอง FBI ได้ใช้ความพยายามในการรวบรวมหลักฐานที่มีอยู่ทั้งหมด จากเหตุการณ์วางระเบิดที่เคยเกิดขึ้นจากฝีมือของเท็ดและเอกสาร Manifesto ที่มันได้ถูกเปรียบเทียบอัตลักษณ์ภาษากับจดหมายที่เคยส่งให้กับเดวิดน้องชายของเขา และเมื่อหลักฐานทั้งหมดเพียงพอ FBI ก็ได้ยื่นเรื่องให้กับศาลเพื่อขอหมายค้น เพียงไม่นาน หมายค้นก็ได้รับการอนุมัติทันที จากนั้น ทีมสืบสวนจากสำนักงานท้องถิ่น ร่วมกับทีมพิเศษของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้เตรียมวางแผนลงมือตรวจค้นอย่างระมัดระวัง ไม่ว่าจะเป็นการวางแผนด้านความปลอดภัย รวมไปถึงวิเคราะห์พื้นที่และภูมิประเทศโดยละเอียด เพื่อเตรียมการเข้าปฏิบัติตามหมายค้นอย่างเคร่งครัด จนกระทั่งวันที่ 3 เมษายน ปี 1996 เจ้าหน้าที่ตำรวจท้องถิ่น และเจ้าหน้าที่ FBI มากกว่า 150 นาย พวกเขาได้เคลื่อนพลเข้าไปยังพื้นที่ดังกล่าวอย่างระมัดระวัง ในทุกๆฝีก้าวที่พวกเขากำลังเหยียบย่างเข้าไป มันอาจจะมีกับดัก หรือระเบิดที่เตรียมรอไว้ต้อนรับพวกเขาอยู่ ความกดดันนี้ ถึงมันจะไม่มีเสียงออกมา แต่เจ้าหน้าที่ตำรวจทุกคนก็สามารถรับรู้ถึงมันได้ ในทุกย่างก้าวที่พวกเขากำลังเดินเข้าไปยังกระท่อมไม้เล็กๆกลางป่า เมื่อเจ้าหน้าที่บุกเข้าไป พวกเขาพบกับชายร่างผอม ผมเผ้ายุ่งเหยิง ตาแดงเหมือนคนที่ไม่เจอผู้คนมานาน นั่นคือเขาเอง เท็ด คาชินสกี้ เขาไม่คิดที่จะสู้หรือขัดขืนแต่อย่างใด และเหมือนเขารู้ว่า วันนี้คือวันที่เขาจะต้องถูกจับกุม ในกระท่อมขนาดเพียง3 คูณ 3 เมตรนั้น เจ้าหน้าที่ FBI ได้เจอสมุดบันทึกที่เต็มไปด้วยคำสารภาพการวางระเบิดมากกว่า 16 ครั้ง เจอวัตถุระเบิดที่พร้อมใช้งาน และแม้กระทั่งระเบิดลูกถัดไป ที่เขากำลังเตรียมที่จะประกอบมันอยู่ นอกจากสมุดบันทึกคำสารภาพ พวกเขายังพบว่าเท็ดได้เขียนปริศนาตัวเลขและตัวอักษรบางอย่างลงในบันทึกดังกล่าว ซึ่งมาทราบในภายหลังว่า มันคือบันทึกของสถานที่ต่างๆ ที่เขาได้นำอุปกรณ์และเครื่องมือ รวมไปถึงของยังชีพ ซึ่งมันถูกนำไปซ่อนไว้รอบๆกระท่อมของเขาเอง นับเป็นการเตรียมตัวมาอย่างดีและรอบคอบเป็นอย่างมากสำหรับเขา และนี่คือความจริงที่ไม่อาจปฏิเสธได้อีกต่อไป ผู้ชายที่โลกคิดว่าอัจฉริยะ ซึ่งหายสาบสูญไป เขากลายเป็น Unabomber ตัวจริงมาตลอดกว่า 18 ปี การจับกุมเท็ด คาชินสกี้กลายเป็นข่าวใหญ่ที่สุดข่าวหนึ่งในประวัติศาสตร์อาชญากรรมอเมริกา สังคมอเมริกันแทบไม่อยากจะเชื่อเลยว่า ชายผู้เงียบขรึม ผู้ซึ่งเคยเป็นอัจฉริยะทางคณิตศาสตร์จากฮาร์วาร์ดและเบิร์กลีย์จะกลายเป็นฆาตกรต่อเนื่อง ทีมทนายของเท็ดวางแผนจะใช้แนวทางป้องกันด้วยเหตุผลด้านสุขภาพจิต เพราะพวกเขาเชื่อว่าเท็ดมีอาการป่วยทางจิตแบบพารานอยด์หรือโรคจิตเภทหวาดระแวง แต่เท็ดเขากลับไม่ยอมและยืนยันว่าตัวเองมีสติสมบูรณ์ เขาไม่ได้บ้า แต่สิ่งที่เขาทำคือภารกิจทางอุดมการณ์ ในปี 1998 ก่อนการพิจารณาคดีจะเริ่มเต็มรูปแบบ เท็ดได้ยอมรับข้อเสนอของอัยการ เขารับสารภาพในข้อหาวางระเบิด 13 ครั้ง ที่ทำให้มีผู้เสียชีวิตถึง 3 ราย และบาดเจ็บอีก 23 ราย ศาลได้ตัดสินจำคุกเท็ดตลอดชีวิต เขาไม่มีสิทธิ์ได้รับการลดโทษหรือการปล่อยตัวก่อนกำหนด ทันทีที่คำตัดสินออกมา สื่ออเมริกาพากันตั้งคำถามว่า เท็ดคืออัจฉริยะที่วิกลจริต หรือฆาตกรเลือดเย็นกันแน่ แม้เท็ดจะถูกจับกุมและถูกจองจำในเรือนจำซูเปอร์แม็กที่ฟลอเรนซ์โคโลราโด เรือนจำที่ได้ชื่อว่าเป็นคุกที่โหดที่สุดในอเมริกา แต่ตำนานของ Unabomber ไม่ได้หายไป แมนิเฟสโตของเขายังคงถูกพูดถึง ถูกวิเคราะห์ และแม้แต่ถูกนำไปศึกษาในห้องเรียนวิชาปรัชญาและสังคมศาสตร์ บางคนเห็นด้วยกับข้อกังวลของเขาเรื่องเทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อม แต่เกือบทุกคนเห็นตรงกันว่า วิธีการของเขาเป็นสิ่งที่ไม่อาจยอมรับได้ เท็ดใช้ชีวิตอย่างสันโดษในเรือนจำเหมือนเดิม อ่านหนังสือ เขียนบันทึก และไม่ค่อยสุงสิงกับนักโทษคนอื่นๆ แต่แล้วในปี 2023 ก็มีข่าวช็อกโลกออกมา มือวางระเบิดได้เสียชีวิตลง เท็ด คาชินสกี้ เสียชีวิตในวัย 81 ปี ภายในห้องขังของเขาเอง เรื่องราวของเขายังคงถูกถกเถียง เขาคือปีศาจในคราบนักปรัชญา หรือเป็นนักคิดผู้เห็นอนาคตที่น่ากลัวของมนุษยชาติ แต่เลือกเดินบนเส้นทางที่ผิดพลาดกันนะ นี่คือบทเรียนอันโหดร้าย เมื่ออัจฉริยะปฏิเสธสังคม และกลายเป็นเหยื่อของความโดดเดี่ยว ความคิดสุดโต่งสามารถเปลี่ยนนักวิชาการผู้ปราดเปรื่อง ให้กลายเป็นฆาตกรผู้โด่งดังที่สุดในศตวรรษที่ 20 ได้ภายในเวลาเพียงชั่วชีวิตเดียว เป็นยังไงบ้างครับ ผมหวังว่าเพื่อนๆจะถูกใจ และชื่นชอบกับคลิปแรกของผมนะครับ ถ้าทุกคนชื่นชอบ อย่าลืมกดถูกใจ กดติดตาม และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ถ้าใครมีคอมเมนต์เสนอแนะอย่างไร สามารถส่งเข้ามาได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ